ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมการเพาะเม็ดนะครับ อะโวคาโดนะครับในภาคอีสานนะครับ ไร่ประณิตานี้ก็อยู่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ บางท่านบอกว่า เม็ดนั้นเอาเม็ดอะไรมาเพาะบางคนไม่อยากเชื่อนะว่าตรงปกไหมนะครับ อันนี้ก็สั่งซื้อเม็ดพม่าพื้นเมืองพม่ามาครับเม็ดละ5 บาทนะครับ เม็ดใหญ่มากนะครับ ต้นอวบนะครับ แข็งแรงนะครับ บางท่านก็ทักมาว่าจะขายต้นกล้าไหมไร่ประณิตาก็ไม่ได้ส่งให้นะครับ ก็ ทำเพาะเมล็ดทั้งปีนะครับ ก็สั่งซื้อมาเพาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำต้นพันธุ์เสียบยอดให้ลูกค้านะครับ ก็เอาแสลนคุมไว้นะครับ ดังสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แม่บ้านก็เป็นคนเสียบยอดนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ แสลนพรางแสงไว้นะครับนี่นะครับ ต้นกำลังพอดีนะครับ ก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจว่า ไร่ประณิตานะครับก็ทำจริงนะครับอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับเพิ่งเอาลงนะครับ นี่ อะโวคาโดนะครับอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สร้างความมั่นใจนะครับให้ลูกค้าที่เอาต้นพันธุ์ไปนะครับ ถ้าสงสัยข้อมูลก็ทักมาได้เลยนะครับที่เพจไร่วนิตานะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ช่วงนี้อะโวคาโดก็กำลัง ออกดอกนะครับ พาไป นี่ก็บริเวณหน้าบ้านก็ไปดูต้นพิงเคอร์ตันอีกต้นหนึ่งนะครับที่ ใบไม่สวยแต่ออกดอกเยอะนะครับ อยู่ข้างบ้านนี่แหละผมปลูกไว้นะครับ เพื่อท่านที่สนใจมาดูสวนไร่ประณิตาก็จะได้ดูนะครับ พิงเคอร์ตันนะครับ ครับ ออกดอกเยอะมากนะครับพิงเคอร์ตันต้นนี้นะครับ ครับดอกก็จะเป็นพวงนะครับ หลังจากใส่ แคลเซียมผงนะครับ ก็ดอกไม่ค่อยจะร่วงปีนี้นะครับลมแต่ลมแรงนะครับอากาศหนาว พยากรณ์อากาศว่า20 22 มกรานะครับ อุณหภูมิลดลงนะครับ ก็ลมจากแรงอยู่นะครับ อันนี้พิงเคอร์ตันนะครับ ตอนเช้าดอกกำลังบานนะครับ ยังไงก็จะรีวิว ในเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการจับลูกเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ